ธรรมทูต ในยามที่ตกอยู่ระหว่างทุกข์ สัจจมานีก็เริ่มมองหาที่พึ่งรอบด้าน นึกอ้อนวอนพระเป็นเจ้าตามคัมภีร์พระเวทก็นึก อ้อนวอนพระบรมศาสดาผู้เสด็จมาโปรดชาวกบิลพัสก็นึก สุดแต่จะนึกได้ว่า มีอะไรบ้างที่มหาชนนิยมยกย่อง ว่าช่วยคุ้มครองป้องกันอันตรายได้ ก็พยายามขอร้องวิงวอนให้โปรดประทานความช่วยเหลือ ส่วนอัคนิทัต ซึ่งสัจจมานีสั่งคนรับใช้ให้จัดที่อยู่อีกแห่งหนึ่งภายในปราสาทเดียวกัน ก็มีความรู้สึกวุ่นวายใจในโรคร้ายของสัจจมานี ถึงขนาดเที่ยวออกสืบเสาะถามหาแพทย์ผู้ชำนาญ ในการรักษาโรคนี้โดยเฉพาะ แต่ความหวังที่จะได้แพทย์เช่นนั้น ก็ยังเป็นแต่ความหวังอยู่อย่างเดิม อัคนิทัตพยายามปลอบโยนเอาใจสัจจมานี เพราะรู้ดีว่า คนที่ถูกโรคภัยเบียดเบียนนั้นเป็นคนใจน้อยโกรธง่ายเสียใจง่าย ทางที่ดีจึงควรถนอมน้ำใจ และแสดงความเป็นผู้มีน้ำใจต่อเธอให้มากขึ้นยิ่งกว่าในยามปกติ สวาคตะผู้เป็นทั้งพี่ภริยา และเป็นเพื่อนของอัคนิทัตเคยถามว่า เหตุไฉนจึงไม่ทอดทิ้งสัจจมานีหรือหาภริยาใหม่ ในเมื่อสัจจมานีเป็นโรคเรื้อนอันพึงรังเกียจเห็นปานนี้ อัคนิทัตตอบว่า การตอบคำถามนี้ตรงๆ จะไม่ชัดเท่าการย้อนถามต่างว่า เรามีเพื่อนคนหนึ่งซึ่งรักกันมาก มีอัธยาศัยเป็นที่พอใจของกันและกัน มีฐานะพอเท่าเทียมกันหรือดีกว่าเราก็ตาม ต่อมาในสมัยอื่นเพื่อนรักของเราผู้นั้นประสบความพิบัติต้องตกทุกข์ได้ยาก เราจึงเลิกคบเพื่อนคนนั้น ทำเป็นไม่รู้จัก หรือหาเหตุทะเลาะวิวาทด้วย เพื่อเขาจะได้ไม่มารบกวนเราในบางโอกาส การกระทำเช่นนี้จะควรหรือไม่ควรเพียงไร ขอยกตัวอย่างอื่นอีก บุคคลผู้เป็นญาติของเรา ได้เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันมาด้วยดี แต่ถ้าญาติของเราคนใด มีฐานะยากจนตกต่ำลง หรือถูกโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน เราก็ตีตนออกห่าง ทำเป็นเมิน หรือแสดงอาการดูหมิ่นเหยียดหยาม เพราะจิตใจของเราไม่ยอมยกระดับตนเองให้สูงขึ้นกว่านั้น จะเป็นการสมควรหรือไม่ เรื่องของสัจจมานีก็เช่นเดียวกัน ในเวลาหนึ่ง รักใคร่ปรองดองกันดี แต่เมื่อถึงคราวที่อีกฝ่ายหนึ่งถึงความวิบัติเพราะเป็นโรคที่น่ารังเกียจ อีกฝ่ายหนึ่งจะทอดทิ้งหรือหาคู่ครองใหม่ ก็เป็นการไม่สมควรเช่นเดียวกัน การทอดทิ้งหรือการทะเลาะวิวาทกันนั้น เป็นของธรรมดาในโลก แต่ไม่ควรทำ ในเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งกำลังอยู่ในสภาพเหมือนคนจมน้ำ วันหนึ่ง สวาคตะขับยานมาชวนอัคนิทัตไปเที่ยวพักผ่อนณนิโครธาราม ในวันที่เปิดให้มหาชนทั่วไปเข้าไปพักผ่อนได้ สองสหายแปลกใจเมื่อพบภิกษุหนุ่มรูปหนึ่ง นั่งสงบอยู่ณโคนไม้นิโครธใหญ่ต้นหนึ่ง จึงชวนกันเข้าไปนมัสการแล้วไต่ถาม ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ท่านเดินทางมาจากชนบทไหน ท่านบวชในสำนักของใคร ขอได้โปรดแจ้งให้ทราบด้วยเถิด สวาคตะถามขึ้นก่อน ดูก่อนพราหมณ์ เราเป็นคนชาวกรุงเทวทหะ ได้สดับธรรมของพระโคตมะสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความเลื่อมใส จึงกราบทูลขออุปสมบท ณเชตวนารามกรุงสาวัตถี เราเดินทางมาจากเชตวนารามนั้น ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ท่านได้ข่าวท่านพระนันทะ ผู้เป็นพระอนุชาแห่งพระตถาคตเจ้าหรือหาไม่ ข้าพเจ้ามีความระลึกถึงท่านเหลือเกิน ดูก่อนพราหมณ์ ท่านพระนันทเถระยังคงพำนักอยู่ณเชตวนารามกรุงสาวัตถีอย่างผาสุก ท่านได้บรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในโลกแล้ว สมเด็จพระบรมศาสดาทรงยกย่องท่านว่าเป็นผู้เลิศในกลุ่มพระสาวกผู้สำรวมอินทรีย์ เพราะท่านประพฤติปฏิบัติสำรวมระวังสงบเสงี่ยมน่าเลื่อมใสจริงๆ สองสหายมองหน้ากันด้วยความยินดียิ่ง อัคนิทัตจึงกล่าวถามขึ้นบ้างว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้ามีความสุขใจอย่างล้นเหลือ เมื่อได้สดับข่าวเกี่ยวกับท่านพระนันทะเถระ ผู้เป็นที่รักของชาวกบิลพัส เป็นบุญแห่งโสตของพวกเราที่ได้ทราบข่าวเรื่องนี้ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ถ้าไม่เป็นการรบกวนเกินไปแล้ว ขอได้โปรดเมตตาแสดงธรรมสั้นๆ ให้เราทั้งสองได้สดับ เพื่อนำไปเป็นประทีปส่องทางแห่งชีวิตด้วยเถิด ดูก่อนพราหมณ์ ความเดือดร้อนวุ่นวายในโลกนี้ อยู่ที่ความอยากหรือทยานอยากเป็นต้นเหตุที่สำคัญยิ่ง คนที่ทยานอยากจะได้อยากจะมี ก็พากันทุกข์ร้อนกระวนกระวายเพราะยังไม่ได้ ยังไม่มี สมตามที่ประสงค์ ครั้นได้แล้วมีแล้ว ก็มีความทยานอยากอย่างอื่น เปลี่ยนหน้ากันเข้ามา ผลักไสผู้นั้นให้เป็นทาสของมันต่อไปอีก แต่บางคนประสบสิ่งไม่น่าปรารถนา ไม่น่ารักน่าใคร่น่าพอใจ ก็ทยานอยากจะให้สิ่งนั้นๆหมดไปสิ้นไปหรือพ้นไป สมเด็จพระบรมศาสดาทรงสอนให้รู้เท่าทันความอยาก แล้วหัดเป็นนายเหนือความทยานอยากนั้น จะได้ไม่ตกเป็นทาสของมันแต่ฝ่ายเดียวตลอดไป ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ในรายที่ประสบสิ่งไม่น่าปรารถนา เช่นมีโรคร้ายเบียดเบียน ก็เป็นธรรมดาไม่ใช่หรือ ว่าจะต้องเดือดร้อน อยากให้โรคนั้นพ้นไป หมดสิ้นไป อคนิทัตพูดเข้าหาเรื่องของตนทันที ดูก่อนพราหมณ์ แล้วโรคหายไปได้เพราะความอยากนั้นหรือไม่ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ โรคหายไปเพราะความอยากให้หายเพียงอย่างเดียวไม่ได้ ดูก่อนพราหมณ์ เพราะเหตุนี้แหละ ความทยานอยากจึงไม่ใช่สิ่งจำเป็นในการแก้ไขปัญหาทั้งหลาย เพราะมีแต่จะทำความทุกข์ให้เพิ่มมากขึ้น ควรประกอบเหตุให้ถูกทางในการแก้ไขเรื่องทั้งปวง ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอถามตรงๆทีเดียว ในขณะนี้ภริยาของข้าพเจ้าเป็นโรคเรื้อน ท่านโปรดลองแนะเถิดว่า ถ้าไม่ให้คิดอยากให้หายแล้วควรจะทำอย่างไร อคนิทัตถาม ดูก่อนพราหมณ์ ข้าพเจ้าเป็นคนชาวกรุงเทวทหะ จึงพอจะมีความรู้เกี่ยวกับประวัติของกษัตริย์โกริยวงศ์ผู้ครองเมืองนั้นอยู่บ้าง โกริยวงศ์แปลว่าวงแห่งกษัตริย์ ผู้เนื่องด้วยไม้กระเบา ท่านจะสนใจฟังเรื่องไม้กระเบาเกี่ยวข้องในการรักษาโรคเรื้อนหรือไม่ สนใจมากทีเดียวท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้ากลุ้มใจจนไม่เป็นอันทำอะไรอยู่แล้ว เพราะเรื่องโรคเรื้อนของภริยา เมื่อทราบว่ามีทางจะรักษาเยียวยาได้ ก็เป็นธรรมดาอยู่เองที่จะต้องสนใจมากเป็นพิเศษ ดูก่อนพราหมณ์ เมื่อพระเจ้าโอกากราชผู้ทรงเป็นต้นสกุลแห่งศากยราช ทรงพลั้งพระโอษฐ์พระราชทานพรให้พระมเหสีฝ่ายซ้าย ทรงเลือกของสิ่งใดก็ได้ตามต้องการ เพื่อพระโอรสที่ประสูติจากพระนางนั้น พระมเหสีจึงทรงขอให้พระโอรสองค์น้อยมีสิทธิ์ในราชสมบัติ แม้จะทรงทราบว่าการขอแบบนั้น เป็นการแสดงออกของผู้มีจิตใจต่ำ เป็นการตัดรอนผู้มีสิทธิ์โดยตรง เป็นการแย่งราชสมบัติอย่างซึ่งหน้า โดยอาศัยการพลั้งพระโอษฐ์แห่งพระมหากษัตริย์ แต่พระเจ้าโอกากราชก็ทรงรักษาพระวาจา เพราะเมื่อทรงอนุญาตให้ขอได้แล้ว ก็ต้องทรงยินยอมตามที่พระมเหสีฝ่ายซ้ายกราบบังคมทูลขอ ความเศร้าโศก ความวุ่นวาย ได้เป็นไปในราชสำนักของพระเจ้าโอกากราช คล้ายกับมีการเปลี่ยนพระมหากษัตริย์ ทั้งที่ยังทรงครองราชย์อยู่ เสียงติเตียนด่าแช่งในความเอาเปรียบเห็นแก่ตน แซ่ไปในทิศทั้งหลาย แต่ผู้คนไม่มียางอายก็ทนได้ ขอเพียงอย่างเดียวให้ตนได้สำเร็จสิ่งที่ประสงค์ คือขอให้พระโอรสได้เสวยราชเท่านั้น ใครเป็นคนพูดจาด่าว่ารุนแรงในขณะนั้น ก็คงจะได้เห็นกันในวันหน้า พระมเหสีฝ่ายซ้ายทรงคิดอย่างนั้น จึงไม่ทรงพรั่นพรึงต่อความไม่พอใจของมหาชนที่มีอยู่ทั่วไปเลย พระเจ้าโอกากราชทรงเรียกพระราชโอรส พระราชธิดา รวม9พระองค์ ซึ่งประสูติจากพระมเหสีฝ่ายขวาให้เข้าเฝ้า ทรงเล่าความพลาดพลั้งของพระองค์ ที่พระราชทานพรให้พระมเหสีฝ่ายซ้าย ขอสิ่งที่ต้องการได้ โดยไม่ทันคิดว่านางจะขอราชสมบัติให้พระโอรส ทรงขอโทษเจ้าหญิงและเจ้าชายเหล่านั้นด้วยพระอาการเศร้าสลด แต่การรักษาพระวาจาเป็นเรื่องสำคัญกว่าแม้พระชนชีพ เพราะฉะนั้น จึงทรงขอร้องให้พระราชโอรสและพระราชธิดา ทรงยกจตุรงคินีเสนา คือกองทัพสี่เหล่า อันได้แก่ทัพช้าง ทัพม้า ทัพรถ และทัพคนเดินเท้า พร้อมด้วยราชสมบัติในพระคลังหลวง ไปตั้งเมืองอยู่ใหม่ จะได้แสดงว่าลูกทั้งหลายมีความสามารถสร้างบ้านเมืองขึ้นได้ ไม่น้อยหน้ากษัตริย์แห่งราชวงศ์อื่น ทรงสั่งให้จัดกองทัพและพระราชทาน พระราชทรัพย์และสิ่งจำเป็นอีกมากมาย ราชกุมารและราชกุมารีเหล่านั้นกราบถวายบังคมลา มีน้ำพระเนตรไหลด้วยความอาลัยรักแล้วเสด็จเดินทางไป ในจำนวนเจ้าชายและเจ้าหญิงทั้ง9พระองค์นั้น มีเจ้าชาย4พระองค์ เจ้าหญิง5พระองค์ เจ้าหญิงพระองค์ใหญ่ ทรงดำรงฐานะเป็นเชษฐภคินี คือพระเจ้าพี่นาง การเดินทางเพื่อแสวงหาที่ตั้งพระนครใหม่ ทำให้กษัตริย์คณะนั้นทรงพบที่ตั้งกรุงกบิลพัสดุ์ณบัดนี้ แล้วทรงพักพลก่อสร้างพระนคร ทรงอภิเษกสมรสกันเองระหว่างเจ้าชายและเจ้าหญิงฝ่ายละ4พระองค์ แล้วทรงปกครองโดยสามัคคีธรรม ตั้งกษัตริย์ศากยวงศ์สืบมา ส่วนพระเชษฐภคินี เสด็จไปพบเจ้าชายพระองค์หนึ่ง ในดงไม้กระเบา ก็ได้ทรงอภิเษกสมรสกับเจ้าชายพระองค์นั้น ตั้งราชวงศ์โกลิยะ และสร้างกรุงเทวทหะเป็นราชธานีสืบมา เจ้าชายพระองค์ที่เป็นพระสวามีของพระเชษฐภคินีแห่งกษัตริย์ศากยะนั้น เสด็จมาจากราชธานีของพระองค์ เพราะทรงละอาย พระหฤทัยว่าทรงเป็นโรคเรื้อน จะประทับอยู่ให้คนทั้งหลายนึกรังเกียจอยู่อย่างไร พระองค์ได้ประทับยับยั้งอยู่ในป่าไม้โกละ หรือไม้กระเบา ทรงสร้างที่พักอย่างหยาบหยาบ มุงด้วยใบไม้ด้วยพระองค์เอง แสวงหาผลไม้ป่าบ้าง ขุดเผือกมันและกลอยเสวยบ้าง ยังพระชนชีพไปวันหนึ่งหนึ่งด้วยความผาสุกและโดดเดี่ยว และเนื่องจากแอ่งน้ำที่ทรงใช้สนานพระกายและใช้ดื่ม มีต้นกระเบาขึ้นปกคลุมอยู่ใกล้เคียง ใบและลูกกระเบาหล่นลงไปในที่นั้นสะสมอยู่นาน เมื่อทรงดื่มหรือสนานพระกาย ก็เสมือนทรงใช้พระโอสถอันเนื่องมาแต่กระเบานั้นเป็นประจำตลอดมา เมื่อการเวลาล่วงไป โรคเรื้อนก็หายไป ที่บวมหรือเป็นรอยดำคล้ำก็หายไปด้วย เจ้าชายทรงมีพระชวีวันงดงามดุจเดิม แต่เนื่องจากทรงต้องการให้พระโรคหายสนิท ไม่กลับกำเริบอีก จึงประทับอยู่ในป่านั้น อาศัยน้ำกระเบาเป็นพระโอสถต่อไป วันหนึ่ง เมื่อขบวนเสด็จประพาสของเจ้าหญิงเชษฐภคินีผ่านไปในป่านั้น ทั้งสองพระองค์ได้สนทนากัน ทราบความที่ทั้งสองฝ่ายเกิดในสกุลกษัตริย์ด้วยกัน เจ้าชายจึงทรงขอให้เจ้าหญิงร่วมกับพระองค์ ตั้งราชวงศ์ขึ้นใหม่ ให้ชื่อว่าโกลิยวงศ์หรือวงศ์ที่เนื่องด้วยไม้กระเบา เป็นการแสดงความสำนึกในคุณแห่งไม้ที่ใช้เป็นพระโอสถนั้น และด้วยการสนับสนุนแห่งกษัตริย์ศากยวงศ์ในการช่วยสร้างพระนคร เจ้าชายผู้เป็นโรคเรื้อนมาก่อนและหายดีแล้ว จึงทรงสร้างกรุงเทวทหะ ตั้งโกลิยวงศ์สืบมา ดูก่อนพราหมณ์ อดีตประวัติมีอยู่เช่นนี้ ข้าพเจ้าจึงเชื่อว่าในกรุงเทวทหะ คงจะมีแพทย์ผู้ชำนาญในการรักษาโรคนี้โดยเฉพาะ ซึ่งมีตัวยาส่วนใหญ่ทำขึ้นจากใบและลูกกระเบา มียาอย่างอื่นผสมตามควร ขอให้ท่านไปสืบดู ถ้าเป็นบุญของภริยาท่าน ก็อาจหายจากโรคนี้ได้ เช่นเดียวกับปฐมกษัตริย์แห่งโกลิยวงศ์ฉะนั้น อคนิทัตดีใจจนไม่สามารถระงับความรู้สึกนั้นได้ รีบกราบภิกษุหนุ่ม กล่าวขอบพระคุณอย่างละล่ำละลัก ข้าแต่ท่านผู้เจริญ สัจจมานีภริยาของข้าพเจ้าเคยกราบนมัสการพระพุทธคุณ ขอให้โปรดประทานทางแห่งความผาสุกสวัสดี บัดนี้ได้มาพบท่านซึ่งเป็นสาวกของพระบรมศาสดาแล้ว ช่วยแนะนำให้ดังนี้ ก็เห็นได้ชัดว่า พระพุทธคุณนั้นได้ปรากฏแล้วโดยผ่านทางพระสาวก ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าคิดว่าครั้งนี้คงเป็นบุญของสัจจมานีเป็นแน่แท้ จึงทำให้ท่านได้จาริกผ่านมาถึงที่นี้ สวาคตะและอัคคนิทัตกราบนมัสการลาภิกษุหนุ่มรูปนั้น รีบกลับไปที่สัจจมานี แล้วเชิญท่านอโนมทัตราชปุโรหิตให้ร่วมรับฟังและรับรู้ในข่าวที่ภิกษุหนุ่มเล่าให้ฟังนั้น อโนมทัตกล่าวออกมาด้วยความดีใจว่า ความจริงพ่อรู้เรื่องนี้มานานแล้ว แต่คล้ายมีอะไรมาปิดบังปัญญาไว้ให้นึกไม่ออก เมื่อได้ฟังประวัติที่ท่านภิกษุรูปนั้นเล่าให้ลูกฟัง ก็นึกขึ้นมาได้ทันทีว่าเป็นจริงตามนั้น แต่ละคนมีความชื่นชมในข่าวนี้ สัจจมานีมีความมั่นใจว่า เรื่องนี้เนื่องมาจากพระพุทธคุณที่ระลึกถึงและกราบไหว้บูชาเป็นแท้ อคนิทัตออกเดินทางจากกรุงกบิลพัสในวันรุ่งขึ้น หลังจากข้ามลำน้ำโรหิณีแล้ว ก็เข้าสู่กรุงเทวทหะ เที่ยวสืบถามหาแพทย์ผู้มีความรู้ความชำนาญในการรักษาโรคเรื้อนต่อไป กรุงเทวทหะมีความเจริญรุ่งเรืองไม่น้อยกว่ากรุงกบิลพัส มีพ่อค้ามหาชนและเศรษฐีคฤหบดีอยู่มาก มีการค้าขายติดต่อกับราชธานีใหญ่น้อยทั้งปวง